สวัสดีครับจากกัสมาฟาร์มเห็ดนะครับ วันนี้จะพามาชมก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ก้อนเชื้อนี้อายุ 5 เดือนแล้วนะครับ เราจะทำการปาดหน้าก้อนเพื่อจะเอาก้อนไปทิ้งนะครับ อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานที่ได้ออกดอกมาได้ 5 เดือนแล้วนะครับ เราจะปาดหน้าก้อนออกนะครับ ปาดหน้าก้อนออกแล้วเขาออกดอกแล้วเราก็จะทิ้งเลยนะครับ เอาไปทำปุ๋ยหมักนะครับ อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับจะชอบอากาศเย็นๆแล้วก็อากาศฝนแบบนี้นะครับเขาจะชอบนะครับ เขาไม่ชอบอากาศร้อนนะครับ เห็ดนางฟ้าภูฐานนี่เขาเป็น ตระกูลเห็ด เย็นชื้นนะครับ เขาจะมีความเย็นอยู่ที่ 28 องศา แล้วก็มีความชื้น 75-85 องศานะครับ เขาจะออกดอกดีนะครับ แล้วก็จะมีอากาศสัมผัสนะครับ อันนี้เราจะ ทิ้งก้อนแล้วนะครับ อันนี้อายุ 5 เดือนนะครับ เราเอามาทำการปาดหน้าก้อนโดยที่เขาเรียกกันว่าการรีดหน้าก้อนนะครับ เพื่อให้เชื้อมันหมดนะครับ นี่นะครับ พี่ทุกท่านลองชมดูนะครับ ดอกเขาก็จะสวยนะครับ จะปาดหน้าก้อนออกแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ